ยุโรปยกเลิกการใส่หน้ากากบนเครื่องบินทั้งหมดตั้งแต่ 16 พฤษภาไม่กลัวโควิดระบาดแล้ว มันต้องให้ได้แบบนี้นะครับมันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็มันควรจะเลิกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยก็มีบางสายการบินได้เลิกเรื่องของการให้ใส่หน้ากากบนเครื่องบินไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วแต่ตอนนี้ ประกาศมาจาก EU เองก็คือ European Union ฉะนั้นต่อไปจะต้องยกเลิกทั้งหมดแน่นอนสายการบินที่จะบินไปยุโรปแต่ไม่รู้นะคือขาออกจากไทยเนี่ยก็เขาก็ต้องเลิกอยู่แล้วแหละแต่ขากลับประเทศตัวเองนั่นแหละ ก็คือทางประเทศยังบังคับอยู่ไหมว่าผู้โดยสารขาเข้าต้องใส่หน้ากากทั้งหมดตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินกลายเป็นว่าประเทศ แถบนี้ดันยังจิตตกอยู่ซะอย่างนั้น แล้วก็นั่นก็หมายความว่าขนาดยุโรปเนี่ยซึ่งเขาเจริญก้าวหน้ามากกว่าเราเนี่ยเขาก็ยังเลิกให้ใส่หน้ากากบนเครื่องบินแต่ถ้าเกิดสายการบินในประเทศตัวเองนะครับก็ยังให้ใส่ ต้อง ทำอะไรเยอะแยะอยู่รวมทั้งใส่หน้ากากด้วยเนี่ยก็แสดงถึงยังไงดีความกลัวมากกว่าเขาหรือยังไง เพราะว่า ระบบระบายอากาศบนเครื่องบินเนี่ยมันดีเท่ากับของโรงพยาบาลเลยฉะนั้นมันดีกว่าขนส่งสาธารณะด้วยแน่นอนฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ต้องกลัวมาตั้งนานแล้วก็จริงๆควรจะเลิกเป็นอันดับแรกๆด้วยซ้ำนะครับแต่กลายเป็นว่าอันนี้จะเป็นการเลิกท้ายๆหลังจากที่เขาเลิกอย่างอื่นไปแม้แต่ อยู่บนรถไฟหรืออะไรก็ไม่ต้องใส่ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องบนเครื่องบินเนี่ยเพิ่งจะเลิก อันนี้นิดนึงนะครับถ้าใครบอกว่าเลิก มาตรการโควิดต่างๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมีมาตรการขาเข้าไม่ต้องตรวจคนไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้โดยไม่ต้องตรวจด้วยซ้ำไม่ต้องตรวจใบฉีดวัคซีนด้วยคือไม่ต้องฉีดวัคซีนอะไรเลยเหมือนก่อนโควิดมาตรการในประเทศก็ไม่มีไม่อะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ต้อง ATK ไม่ต้องโควิด free setting ไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องอะไรเนี่ยประเทศที่เขาเลิกไปแล้วอะ เลิกไปหมดทุกอย่างตั้งหลายเดือนแล้วอะอย่างเนี้ยนอร์เวย์อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่เห็นจะพุ่งตรงไหนเลยมีแต่โอ้โหราบเรียบแบบว่านะจากวันหนึ่งหมื่นเกือบ2 ถึง 20,000เลยนะตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่ เหลือแค่ไม่กี่ร้อยบางวันต่ำกว่าร้อยเลยด้วยซ้ำเห็นไหมไม่เห็นจะพุ่งตรงไหนเลย กลับมาตามข่าวนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือพี่ใหญ่ EU ของออมนะครับก็ระบุเลยว่าไม่ต้องใส่หน้ากากอีกต่อไปก็คือ ทั้งที่สนามบินและบนเครื่องบินด้วยเริ่มต้นในอาทิตย์หน้าก็คือ16พฤษภา แล้วก็แน่นอนว่าก่อนหน้านี้คือที่บอกว่าเลิกมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแต่ละประเทศเขาทยอยเลิกกันเองแต่ตอนนี้คือประกาศมาจากส่วนกลางเลยว่าจะต้องทยอยเลิกมาตรการโควิดทั้งหมดเลยฉะนั้นประเทศอื่นๆก็จะต้องทำตาม อ๋อแต่ยังเปิดช่องไว้อ๋อแต่ว่าก็ ประเทศสมาชิกก็ถ้ายังจิตตกอยู่ก็ยังคงไว้ก็แล้วแต่นะอะไรเงี้ยก็คือเวลาเขาประกาศอะไรมาเนี่ยเขาก็อย่างนี้ตลอดนั่นแหละก็คือประกาศมาว่าควรจะอย่างนี้แต่ประเทศสมาชิกจะยังไงก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่ประเทศสมาชิกเขาก็ทำตามนั่นแหละมีแค่บางประเทศที่อาจจะดื้อบ้างเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่เขาจะทำตามที่พี่ใหญ่บอกตลอด เขาบอกว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งยุโรปบอกว่านี่คือนี่ ของเรานี่คือก็มีนะ สำนักงานการบินอะไรเนี่ยนะแต่มีหน้าที่แบบว่าแค่ <laughs> ปิดกั้นอะไรไม่รู้แค่อย่างเดียวที่ผ่านมาอันนี้เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในความร่วมมือที่จะ ยกเลิกการควบคุมเรื่องโควิดในยุโรปก็คือเป็นการก้าวครั้งใหญ่ ที่จะทำให้การเดินทางทางอากาศเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติ สำหรับผู้โดยสารและก็ลูกเรือด้วย ก็คืออย่าลืมว่าลูกเรือก็ลำบากมากนะครับในช่วงของโควิดทั้งตกงานหรือถ้ายังทำงานอยู่ก็ต้องมีมาตรการมากมาย ส่วนของผู้โดยสารก็โอ้ยุ่งยากก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ยฉะนั้นนี่แหละคือเขาบอกว่าเป็น big step เลยก้าวครั้งใหญ่ แต่ก็แน่นอนนั่นแหละถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ายกเลิกแล้วก็ตามเนี่ยแต่มันคือช่วงแรกๆไงใช่ไหมช่วงแรกๆฉะนั้นก็อาจจะต้องยังเผื่อใจไว้หน่อยว่าบางสายการบินอาจจะยังจิตตกอยู่คงต้องรอให้ผ่านไปสักระยะหนึ่งให้ ชัวร์ก่อนมีคนไปทดลองแล้วว่าไม่ต้องใส่จริงๆแล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่ที่เดินทางบนเครื่องเคยเดินทางด้วยเครื่องบินในช่วงเวลานี้เนี่ยเขายังส่วนใหญ่ยังให้ใส่หน้ากากกันอยู่ไหมครับมีสายการบินไหนที่ยกเลิกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไหมโดยเฉพาะพวกสายการบินหลักๆอย่างลุฟฮันซ่าหรือเอมิเรตหรือกาตาร์เนี่ยยังให้ใส่อยู่ไหม คือเขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ระดับของการฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วก็ระดับภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยแล้วก็การยกเลิกมาตรการต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน ประเทศต่างๆในยุโรปฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องทำได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยก็ควรจะเคารพ สิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นรอบๆตัวด้วย ถ้านึกจินตนาการก็คงประมาณว่า ถ้าเห็นใครไม่ใส่ ก็ต้องเคารพสิทธิของเขาด้วยหมายถึงว่าคนที่กังวลแล้วยังใส่อยู่ถ้าเห็นใครไม่ใส่ก็มันก็เรื่องของแต่ละคนใช่ไหมอยากจะป้องกันหรืออยากจะไม่ป้องกันก็ตามหรือคนที่ไม่ใส่แต่เห็นคนที่ยังใส่อยู่ก็นะก็คือเอาเป็นว่าใครจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่แต่ละคนไม่ใช่ว่าเป็นมองว่าอีพวกนี้ไม่ระวังตัวเลยอะไรอย่างนี้ อ๋อหรือว่าพวกนี้เขายังขี้กลัวกันอยู่เหรอหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่แต่ละคน แต่ว่าคนที่ควรจะใส่ก็คือผู้โดยสารที่มีอาการไอและจามอยู่ บ่อยๆก็ควรที่จะยังใส่ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วต่อให้ไม่มีโควิดก็ตามนะครับใครเป็นหวัดไอจามบ่อยๆเนี่ยก็ยังจำเป็นต้องใส่อยู่แล้ว คือคำแนะนำเนี่ยจะมีผลในวันที่16พฤษภาที่บอกว่า สายการบินคือขึ้นเครื่องบินไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วแต่ว่า กฎระเบียบนั้นก็คือแล้วแต่สายการบินละกัน แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาบินไปไหนและหรือบินออกมาจากที่ไหนด้วยถ้าบินมาเนี่ยบินเข้าประเทศอย่างที่ยังจิตตกแบบไทยเนี่ยก็คงยังบังคับให้ใส่อยู่นั่นแหละประมาณว่าขาออกอิสระเสรีไม่อึดอัดอย่าลืมนะใส่ตั้ง10กว่าชั่วโมงอ่ะไม่อึดอัดเหรอใช่ไหม <laughs> ฉะนั้นขาออกอ่ะขาออกจากประเทศตัวเองไม่อึดอัดอิสระแต่ขากลับประเทศตัวเองอาจจะก็ได้อาจจะยังให้ใส่อยู่ <laughs> ประมาณว่าเสียดายประเทศฉันยังต้องใส่หน้ากาก เหมือนกับว่าเอ้ยโควิดประเทศเราเยอะโควิดประเทศเขาน้อยเอ๊ะมันช่างตรงกันข้ามกับช่วงแรกๆนะที่หลายๆคนก็ไปประชดประชันยุโรปเอาไว้ว่าเห็นไหมระบาดหนักพวกฝรั่งนี่ไม่ระวังตัวตอนนี้กลายเป็นว่าประเทศตัวเองยังเยอะกว่าเขาซะแล้ว ก็คือออฟให้ดูกราฟไปแล้วนะครับว่าอย่างนอร์เวย์ที่ยกเลิกไปหมดเนี่ยเขากลายเป็นว่าการติดเชื้อยิ่งลดลงลดลงลดลง แสดงว่ายิ่งมีมาตรการอะไรเนี่ยมันยิ่งจะทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้นซะมากกว่า อ้าวประเทศที่ยังจิตตกประเทศแรกเดี๋ยวนะ การประกาศจาก EU เมื่อกี้มาจากเบอร์ลินนะ แต่ประเทศที่ยังจิตตกเป็นประเทศแรกในข่าวนี้ก็คือเยอรมนี กระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีบอกว่ายังบังคับให้มีการผู้โดยสารทุกคนที่อายุมากกว่า6ปียังคงใส่หน้ากากบนเครื่องบินอยู่ก็คือทั้งบินออกจากเยอรมนีหรือ บินเข้าหรือบินในประเทศ แต่ว่าสามารถเอาหน้ากากออกได้ในตอนที่กินอาหาร มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้วกินอาหารใส่หน้ากากจะกินยังไง จะบอกว่าให้เผยอหน้ากากขึ้นมานิดนึงแล้วก็รีบเอาช้อนยัดเข้าปากไปมันมีโอกาสเปื้อนได้สูงมาก เห็นไหมยังมีความจิตตกอยู่เนี่ยก็ยังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยแหละก็คืออย่างสายการบินเนี่ยลุฟฮันซ่าเนี่ยก็ปฏิเสธการขึ้นเครื่องบินของกลุ่มชาวยิว กลุ่มนักเดินทางชาวยิวเพราะว่า พวกนี้เขาปฏิเสธการใส่หน้ากาก ลุฟฮันซ่านี่ยังใส่อยู่แน่ๆเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นช่วงแรกๆแล้วก็เลยยังชุลมุนกันอยู่อีกตามเคยแม้กระทั่งของสายการบินยุโรปก็ตาม <laughs> ว่า เขาส่วนกลางเขาอยากให้เลิกแล้วแต่อันนี้ยังจิตตกอยู่ ก็คงอีกสักพักหนึ่งกว่าเขาจะสบายใจมั้งครับสำหรับเยอรมนีก็ดูกราฟอันนี้นะครับ นอร์เวย์เนี่ยเขาเลิกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับมาตรการในประเทศไม่มีอะไรสักอย่างไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องอะไรสักอย่างเลยแต่เยอรมนียังคงมีอยู่บ้าง ไม่เท่าไทยหรอกแต่ว่ายังมีอยู่บ้างฉะนั้นก็เลยเพิ่งจะลดลงนี่ไง นอร์เวย์เขาลดลงมาตั้งนานแล้วนะแสดงว่ายิ่งจิตตกมากเนี่ยยิ่งโควิดยิ่งไปช้านะ ก็ยังชุลมุนกันอยู่นิดนึงเพราะว่าศูนย์ป้องกันโรคการแพร่ระบาดของยุโรปเนี่ยก็บอกว่าคำแนะนำว่าล้างมือเว้นระยะห่างเนี่ยก็ยังคงทำอยู่นะ คือพวกที่เขาวันๆอยู่แต่ในห้องแลบไง แต่ว่าเนี่ยทางผู้ประกอบการสนามบินเนี่ยบอกว่าไอ้ที่บอกว่าคนเว้นระยะห่างเนี่ยไม่ควรต้องทำแล้วเพราะว่ามันจะทำให้เกิดคอขวด ก็คือมันจะกระทบไง มัวแต่เว้นระยะห่างก็ทำให้ขั้นตอนต่างๆมันช้า เห็นไหมพวกอยู่ในห้องแลบเขาก็จะชอบให้คำแนะนำแบบที่มันทำได้ยากออกมา ก็สมาคมของสายการบินนะครับ ก็บอกว่าพวกเราเชื่อว่าไอ้การที่จะบังคับสวมหน้ากากบนเครื่องบินเนี่ยก็ควรจะจบได้แล้ว เพราะว่าในส่วนอื่นของการใช้ชีวิตเนี่ยการใส่หน้ากากก็ได้ยกเลิกไปแล้ว หมายถึงว่ามันก็แปลกอะไปที่ไหนหมายถึงในยุโรปเนี่ยก็ไม่ต้องใส่หน้ากาก แต่ว่าตอนอยู่บนเครื่องบินดันต้องใส่ซะอย่างนั้น ก็คืออย่างเช่น ในโรงหนังในที่ทำงานหรือว่าในขนส่งสาธารณะเขาก็ไม่ได้ให้ใส่ แต่ว่าอยู่บนเครื่องบินดันต้องยังใส่ แสดงว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง หมายถึงว่าสายการบินที่ยังให้ใส่อยู่เนี่ย เขาเพราะว่า อย่างที่บอกว่าระบบระบายอากาศบนเครื่องบินเนี่ยมันดีมาก แล้วเรานี่คือเวลานั่งเนี่ยแทบจะจ่อไอ้ที่ดูดอากาศเลย มันไม่เหมือนกับอยู่ในตึกหรืออะไรที่ดูดอากาศอาจจะมีแค่จุดใหญ่ๆไม่กี่จุด แล้วก็อยู่ตั้งไกลเพดานตั้งสูง แต่นี่คืออยู่จ่อใกล้ๆหัวเลย นี่ครับการลดลงของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโควิดเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆทั่วยุโรป ฉะนั้นทั่วยุโรปก็เร่งในเรื่องของการลดมาตรการลงเรื่อยๆ แต่แปลกแหละนะกระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนียังจิตตกอยู่ แล้วก็รัฐบาลฝรั่งเศสก็ประกาศในวันพุธที่ผ่านมาว่า ผู้คนไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วในขนส่งสาธารณะทุกประเภทตั้งแต่วันจันทร์ ขนาดอยู่บนรถไฟนี่คือไม่ค่อยมีที่ดูดอากาศเลยด้วยซ้ำนะยังไม่ต้องใส่นะ แล้วบนเครื่องบินถ้ายังต้องใส่อยู่นี่มันก็แปลกๆแหละ เอาหมายถึงรถไฟที่เป็นรถไฟใต้ดินนะครับ แต่ถ้าเกิดรถไฟแบบวิ่งไกลๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ นี่ขนาดว่าเขายังไม่ได้ลดลงแบบว่าเหลือแค่ไม่กี่ร้อยนะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีการติดเชื้อประมาณ 39,000 ในแต่ละวันโดยเฉลี่ยลดลง 30% จากสัปดาห์ก่อน แค่นี้เขาก็ทำให้เขาสบายใจได้แล้ว ฉะนั้นสำหรับในฝรั่งเศสการใส่หน้ากากก็ ไม่ต้องการอีกต่อไป ในเมโทรก็คือรถไฟใต้ดินหรือในบัสหรือในรถไฟหรือแม้กระทั่งเที่ยวบินในประเทศ แต่ก็ยังคงให้แนะนำให้ใส่อยู่ บังคับให้ใส่อยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลต่างๆ ก็หวังว่า กฎระเบียบทั้งหมดนะครับจะจบไปในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับก็คือเลิกให้หมดทุกอย่าง ตอนนี้ยังมีอยู่บ้าง เหมือนแบบว่าอุปสุมอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแต่โควิด2ปีที่ผ่านมา ก็ยังกำลังใช้เวลาเคลียร์อยู่ เคลียร์กันมาตั้งหลายเดือนแล้ว แต่ส่วนใหญ่การเข้าประเทศก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ใครเดินทางบนเครื่องบินนะครับ ทั้งออกจากไทยหรือว่ากลับเข้าไทยเนี่ยเขายังบังคับให้ใส่หน้ากากอยู่ไหม หรือแม้กระทั่งบินในประเทศพวกสายการบิน low cost ทั้งหลายเขาบังคับใส่หน้ากากกันยังไงบ้าง ก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ